ชุดนี้ 21,500 ครับ เป็นรถเข็นเครื่องสูบน้ำนะครับ เครื่องเป็น ET 110นะครับผม ลูกค้ากลัวเอาลงยากนะครับ ก็เลยไม่ให้เราใส่ไว้บนแท่นนะครับ ขอบพระคุณลูกค้าขอนแก่นครับ มารับ ชุดสูบน้ำครับผม จวดๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องคูโบต้า ET 110นะครับ มีประกันให้ 90 วันหรือ 3 เดือนนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นรถเข็นของปืนใหญ่นะครับ 6,500นะครับ เฉพาะรถเข็น ตัวนี้ ราคา 15,000ครับ
พับสันช่วงใดเนี่ย
นี่ล่ะ
เตี้ย น้ำมันขยันหนอกันบ่
โอ้ยบ่แม่นหรอกแม่นสันสันต้องพับเขาอีก นี่มาเส้นนี้
นี่ครับ มีสองโหมดนะครับ โหมดเข็นแล้วก็โหมด จอดนะครับ มีสองโหมด อันนี้ใส่ร่มได้นะครับร่มบังแดดนะครับ